สวัสดีครับ เอากลับมา งวดใหม่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 อันนี้เป็นรูป ที่ผมก๊อปปี้มาแคปมาจาก เว็บไซต์ของกองสลากนั่นแหละ ในรูปเขาบอกว่า 3 กุมภาพันธ์ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึก แล้วก็มีรูปดอกไม้ดอกป๊อปปี้นี่แหละ รูปเป็นเหมือนช่อดอกไม้เนาะ อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ก็ที่ผ่านมาเรามา อันนี้ทบทวนกันดูสักนิดนึงเนาะ ผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนก็ เหมือนเรา ดูทิศทางแนวทางนั่นแหละ อะไรถูก อะไรถูกประมาณไหนเราก็จะ ดำเนินการต่อไปอะไรประมาณนี้ เนาะ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย มามันมาไหมพวกเราเห็นถ้าเป็นตัวเลขตรงๆนี้ไม่มานะ ตรงๆผมบอกแล้วว่าตรงๆอ่ะ มันจะมาหรือเปล่า แต่ว่า เล่ห์เหลี่ยมลักษณะเหมือนงูมันก็ขดไปขดมาก็คือเล่ห์เหลี่ยมนั่นแหละ เล่ห์เหลี่ยมก็คือเราใช้ อันนี้เอาเนาะ พูดไปตรง660อะไรเนี่ยตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีเลยตรงนี้ ก็มีอยู่มีตรงไหน ก็มีตรงที่บอกว่า อันนี้ใช่ไหม2อยู่กลางอาจจะ2อยู่กลางแล้วก็มีเลขอีกตัวนึงเนี่ยตัว8เนี่ย8อยู่ท้ายต่อจากเลข2ใช่ไหมที่บอกว่าเป็น28ใช่ไหม มัน628อะไรประมาณนี้จริงๆแต่หวยออกล่าง23เนาะ23ไม่ใช่28ถ้าตัด2ตัว แต่ตัวเนี้ย งูมันเล็กครึ่งหนึ่ง ตัวหลังน่ะมันครึ่งหนึ่งเพราะตัวนี้อยู่กลางนะตัวนี้อยู่นี่ งูมันเล็กครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ8ก็คือ3แหละ ไม่ใช่เราหารเหมือนคณิตศาสตร์นะเราก็ต้องเข้าใจนะไปหารครึ่งแบบเนี้ยครึ่งแบบเนี้ย ครึ่งตัดครึ่งอย่างเงี้ยซ้ายขวาน่ะ ก็เป็น2 3อะไรประมาณนั้นนะแต่เราก็คงคาดไม่ถึงหรอกเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก มีเลขแฝง ตรงตางูนี่ใช่ไหม ที่บอกว่าเป็น63 36 69อะไรประมาณนี้นะไอ้36 39อะไรประมาณนี้ไอ้ตัวนี้ก็ไปออกออมสินก่อนแล้วนี่9339เนาะ เอาไปออกออมสินก่อนแล้ว แล้วก็มีเลขแฝง02บอกว่าไอ้02ตรงนี้02ก็ไปออก ออมสินออกออมสินก่อน ออกออมสินก่อนเนาะ จริงๆมันก็เห็นแหละมี23มันแหละแต่ว่าไม่ได้บอกตรงนี้ ผ่านแล้วผ่านไปส่วนปักหมุด ปักหมุดก็มีเหลี่ยมอยู่ตรงนี้50 50ก็ไป อะไร ไปออมสินเมื่อกี้02 02ไปธกสโทษทีธกสเนาะ หรือยังไงธกสแหละ05เอ้ย05ธกส02ออมสินหรืออะไรยังไงนี่แหละประมาณนี้แหละ ส่วน19ตรงนี้19ก็ไม่ตรงเนาะก็ไปเหลี่ยมออก79ธรรมดาแหละเขาก็มีลูกเล่นให้เราแต่ว่าหลักๆมันเห็นมันมาแหละแต่ ในส่วนเนี้ยพวกเราหลายคนก็มีคนรู้อยู่เนาะ แต่อันเนี้ยมันก็เชื่อถือได้เลยแต่ว่าไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่พวกเราก็ พิจารณาดู คือหลักๆมันก็ประมาณนี้แหละหลักๆในหลักๆมันนะ แต่ว่ามันจะมีเหลี่ยมมีแบบ6เป็น9 9เป็น6อะไรประมาณนี้พวกเรา ก็ค่อยสังเกตเอา1กับ7อะไรเนี่ยที่มันเป็นตัวเลขที่คล้ายๆกันนะแต่ที่มันไม่สามารถออกไปไหนได้เลยคือถ้าเป็น0ก็มันก็คือเป็น0เนี่ยถ้าเป็น5อย่างไงมันก็คือเป็น5อะไรประมาณนี้ เนาะ โอเคผ่านแล้วผ่านไปผ่านแล้วผ่านไปเนาะ งวดใหม่งวดใหม่ก็ ผมทำรูปนี่ปรับรูปให้ชัดสักนิดนึง รูปนี้อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะชัดเจนกว่ารูปจริง อาจจะมีชัดเจนกว่ารูปจริงเนาะโดยตรงนี้ตรงนี้ที่มีตัว xx เนี่ยปกติรูปจริงมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่มีตัวเลข ไม่มีตัวเลขพิมพ์กั้นไว้เราอาจจะมองเห็นเส้นสาย ที่เป็นลางๆอยู่ เห็นเป็นตัวเลขเนาะ เนี่ยผมบอกเลยตรงเป็นตัวเลขตรงนี้ให้พวกเรามอง ฝากไว้เป็นอะไรก่อนอะไรก่อนให้พวกเราเป็นอะไรก่อนถ้าผมบอกว่าตรงนี้พวกเราเห็นเป็นตัวเลขเลย เนาะ จะตรงไม่ตรงไม่รู้แต่ ผมว่าคงถ้าเห็นก็คือเห็นนั่นแหละก็คง ไม่ได้เบี่ยงเบนอะไร เห็นไหม ตรงนี้เห็นเลขหรือเปล่า ผมจะชี้ให้ดูทีเลขตาผมนะตาผมเห็นอยู่ประมาณ4ตัวเลข เนี้ยเส้นเหมือนริบบิ้นเส้นอะไรตรงเนี้ย ข้างบนเนี่ย8 8นี่นอนอยู่ข้างบนเนี่ย8นอนอยู่อย่างนี้ อันนี้คือตรงนี้8ถัดลงมาในตรงนี้เป็นเลข2เห็นไหม โคตรชัดเลยไหมเดี๋ยวผมขยายให้ดูอีก โอเคไหม เอาแบบชัดๆเอาตัวเลขไปเลย ตัวนี้8ตรงนี้2เห็นไหม เรามองยังไงมันก็เป็นอยู่นี้ เป็นอย่างนี้2แล้วอีกข้างล่างนี่ล่ะที่เป็นมีรอย xx นี่ทับอยู่ใช่ไหม รอย xx เนี่ยถ้าเราเลข2มันกั้นไว้ตรงนี้ เลข2เส้นมาตรงนี้ต่อจากเลข2ตรงนี้น่าจะเป็นเลข1น่าจะเป็นเลข1เห็นเปล่า ตาผมคิดว่าเป็นเลข1แต่เลขข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเป็นเลข9ข้างหลังเป็นเลข9นะผมมองว่าเป็นกลมๆเป็นเลข9อยู่ เนี่ยเป็นเลข9แต่มีตรงหัวเนี่ยดอกไม้บังอยู่นิดนึง เห็นเปล่า ชัดเจนเลยในตรงนี้นี่เลข9ถึงดอกไม้จะบังอยู่แต่ว่ามันก็เห็นว่าเป็นเลข9ตรงนี้เป็นเลข2ตรงนี้เป็นเลข8เห็นไหม เนี่ย8 2 1 9หรือถ้ามอง ถ้าไม่มองตรงนี้เป็นเลข2ก็จะมองเป็น99หรือเปล่าอย่างนี้ ใช่หรือเปล่า เอาดีๆเอาดีๆ เอาที่พวกท่านเห็นนะ แต่ตาผมเห็นเป็น 8 2 1 9 8 2 1 9เนี่ยแต่2ก็ชัดมากเลยโอ้โห 100% 2 กับ 9 ตรงนี้ชัดมากเลย โอเคเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มี ส่วนอื่นๆที่พวกเราเห็นนั่นแหละ ส่วนอื่นๆก็ จำนวนพวกเราเห็นจำนวน ถ้าพวกเราดูจำนวนก็มีดอกไม้เนาะ1 2 3 4 5 6ดอกไม้ดอกใหญ่ๆเนี่ย6มี6นะดอกไม้ใหญ่ๆ6แล้วก็มีดอกเล็กดอกเล็ก1 2 3 4 5 6 7ดอกเล็ก7มี6มี7แล้วแต่อันนี้พูดถึงจำนวนนะแต่ยังไม่สรุปว่า อาจจะเป็นตัวเลขในกลุ่มไหนจัดแบบไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วก็มีดอกเล็กและก็เล็กอีกเล็กเป็นคู่กันอีกเห็นไหม เนี่ยเล็กเล็กเป็นคู่กันอีกอยู่เนี่ยเห็นไหมมันจะมาเป็นคู่อยู่4คู่1 2 3 4ตรงนี้มันมี4คู่มีเล็กๆ4คู่ ฝั่งเนี้ย3ดอกเล็กเนี่ยมันจะมาเดี่ยว3ดอกเล็กจะมาเดี่ยวแต่ดอกเล็กฝั่งนี้ ฝั่งขวามือมันจะมาเป็นคู่เห็นไหม4คู่ฝั่งนี้ตรงนี้3 3เดี่ยว แล้วก็มี ยอดใบเห็นไหมสีเขียวเนี่ย เห็นอยู่4ยอด1 2 3 4 4ยอดนะมี4แล้ว เป็นคู่เล็กก็มี4แล้วดูดอกที่มี มีเม็ดมีอะไรเนี่ยเห็นไหม มีเม็ดดอกอะไรที่จะไป ขยายพันธุ์อะไรของเขาอะ ก็มีอยู่ 1 2 3 4 เห็นป่ะ มี 4 มี 4 อีกแล้วแล้วก็ดอกที่มันบานอยู่เนี่ยที่มองเห็นเต็มดอกเนี่ยว่ามีอันนี้เนี่ยก็ 4 1 2 3 4ใบ 1 2 3 4เป็นคู่ 1 2 3 4มีอะไรอีก แล้วก็มี แบบแฝงใช่ไหม มีแบบแฝงก็ ถ้ามอง ดอกใบคู่เนี้ยมองห่างๆหน่อยคู่เนี้ยมันก็จะเป็น8ใหญ่ๆนี่เห็นไหม ถ้ามองแบบแฝงๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าดอกอันเนี้ยมองตรงๆอย่างเงี้ยเหมือน 1 2 3 4 5 มี5กลีบ มี5กลีบเหมือนมองเหมือนใบพัดลมนะเหมือนใบพัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็ไปซะอย่างนั้นไปซะอย่างนั้น ก็ ประมาณนี้เนาะคร่าวๆประมาณนี้ก่อน คร่าวๆประมาณนี้ก่อน แต่ตัวเลขก็มันจะอยู่เป็นกลุ่มนั่นแหละ ใหญ่ๆก่อนใหญ่ๆชัดๆอยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกันอะไรประมาณนี้ ก็ สเต็ปของเราผมก็พูด ย้ำให้ฟังอีกเหมือนเดิมหมดแหละมันก็จะมี ออมสินมีออมสินแล้วก็มี ธกส.ใช่ไหมแต่ต้นเดือนน่าจะมีออมสินอย่างเดียวเนาะ งวดนี้จะคงเป็นออกปกติแล้วล่ะ ออมสินก่อนแล้วก็ ค่อยสลากกินแบ่งในวันเดียวกันเลยออกปกติในวันเดียวกันเลย ออมสินออกประมาณ5 โมงปลายเนาะ5 โมงเกือบเที่ยงหรือประมาณเที่ยงอะไรประมาณเนี้ย พวกเรารู้อยู่สเต็ป เนาะ ย้ำตัวเลข อยู่ตรงนี้นะที่เห็นเป็นตัวเลขเลยที่เห็นเป็นตัวเลขเลย ก็คือตรงนี้แหละตรงนี้อาจจะคล้ายๆดูว่าคล้ายๆแต่ว่าที่มองชัดๆอ่ะ มี8มี2มี2แล้วก็มี 1มี9 8 2 1 9ที่เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขเลย8 2 1 9ฝากไว้4ตัวเลขที่เป็นตัวเลขเลยส่วน จำนวนก็ พวกเราก็ไปแยกเอานับดูแนวโน้มดูทิศทาง อีกรอบหนึ่ง ก็มีแยกหลายรอบมีแยกจำนวนดอกใหญ่ แยกเม็ดแยกเป็นคู่เล็กนี้แยกเดียวแยกใบ เนี่ยก็เห็นอยู่มันมี6มี7มี4มีอะไรเป็นตัวเลขอันนี้ไปหมดเลยแต่คือแยกเป็นส่วน รอบหน้าแล้วกันรอบหน้าเดี๋ยว มาไอ้นู่นนี่อีกทีนึงเนาะ รูปจริงเอามาอีก ส่วนตรงนี้ก็ฝากไว้สีตัวเลขชัดๆตรงนี้แหละฝากไว้เป็นชัดๆตรงนี้ก่อนสีตัวเลข โอเค ก็หวังว่าพวกเราจะโชคดี มีกำไรถูกหวย ไปด้วยกันถูกรางวัลที่1ทุกๆท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ